ไปดูเรื่องของนายกอภิสิทธิ์กันนะคะ วันนี้ก็ออกมาแก้เก้อนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ผลโพลต่างๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยนี่ก็ดูเหมือนจะนำประชาธิปัตย์ไปซะทุกโพลใช่ไหมคะแต่ว่านายกอภิสิทธิ์นี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
สสของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะได้ลงพื้นที่ขยันหาเสียงกันมากขึ้นอีกนะคะก็ไม่รู้สึกท้อใจอะไรเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ ในส่วนของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่นะคะก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าก็จะทำให้ลูกพรรคของเขาเนี่ยขยันรณรงค์หาเสียงกันมากขึ้นนะคะแล้วก็พูดถึงกรณีที่คนเสื้อแดงออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านระหว่างลงพื้นที่หาเสียงนะคะคุณอภิสิทธิ์บอกว่าไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายหรอกแต่ว่าอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันทำบรรยากาศการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะหรือว่าถ้าหากสามารถจับกุมผู้ที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมาลงโทษได้เป็นตัวอย่างเนี่ยก็จะช่วยให้การเลือกตั้งเกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมด้วยนะคะก็เมื่อช่วงเช้านี้นะคะนายอภิสิทธิ์ก็เดินทางไปร่วมประชุมเศรษฐกิจโลกหรือว่า World Economic Forum on East Asia ครั้งที่ 20 นะคะที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ไปเมื่อเช้าวันนี้กลับเลยค่ะถึงประเทศไทยนะคะเวลาประมาณ 22:40 น.นะคะส่วนทางด้านของเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คุณสุเทพเทือกสุบรรณนี่ก็บอกว่าโพลสำนักต่างๆก็มีทั้งของแท้และของเทียมแหละ ตนเองก็ไม่กังวลนะคะผลของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าจะมีคะแนนนำพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าก็ยังมีอีกหลายปัจจัยนะที่เขาสำรวจคลาดเคลื่อนนะคะแล้วก็ปฏิเสธไม่ทราบเรื่องโพลของกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะคะแต่ก็เชื่อว่าสันติบาลนี่คงไม่มีความชำนาญในการทำโพลแต่อย่างใดนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็แสดงความมั่นอกมั่นใจว่าพรรคประชาธิปัตย์จะชนะการเลือกตั้งนะคะโดยได้จำนวนสสเกิน200เสียงแล้วก็มากกว่าพรรคเพื่อไทย 5-6 เสียงแต่ว่าไม่เกิน10เสียงนะคะส่วนระบบบัญชีรายชื่อบรรดาพรรคเล็กจะได้ประมาณ 25-26 เสียงที่เหลือก็น่าจะเป็นของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยนะคะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ยังยอมรับว่าความพ่ายแพ้ในพื้นที่ภาคเหนือนั้นก็เรียกว่า ยอมรับนะคะว่าตนเองนั้นไม่ใช่เจ้าของพื้นที่แต่ก็เชื่อนะคะว่าคะแนนในระบบบัญชีรายชื่อนั้นก็น่าจะใกล้เคียงกันนะคะขณะที่ภาคอีสานนั้นเป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วเช่นกันเช่นเดียวส่วนทางภาคใต้นั้นก็มั่นใจนะคะว่าประชาธิปัตย์จะชนะยกภาคทั้ง53เสียงนะคะสำหรับภาคกลางนั้นมีหลายพรรคแข่งขันกันก็จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยจะได้เก้าอี้ไม่แตกต่างกันมากนักสำหรับกรุงเทพมหานครนั้นนะคะนายสุเทพบอกว่าน่าจะได้คะแนนสูสีกันเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังหวังนะคะว่าเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมือง ขอโทษกันในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา จะทำให้คนกรุงเทพนั้นเลือกพรรคประชาธิปัตย์แต่ผลที่ออกมาก็คงจะสูสีกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้พูดไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลว่าขณะนี้แต่ละพรรคก็เดินหน้าหาเสียงนะคะ ยังไม่ได้ต่อสายถึงกันในการจัดตั้งรัฐบาลก็คงต้องรอให้ทราบผลของการเลือกตั้งเสียก่อนนะคะ ส่วนการแสดงความเห็นทางการเมืองของแต่ละพรรคก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งแต่อย่างใด พร้อมยืนยันจะไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารตามคำครหาอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ยังคงมั่นอกมั่นใจในพื้นที่ทางภาคใต้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ